เชฟรถบ้านเครื่องเดิมๆ 2017 ครับ โฉมสุดท้ายก่อนที่จะปิดตำนาน <laughs> นะ All New เชฟครับ 2005 LT 2017 เครื่องเดิมๆ สวยๆ หล่อๆ วัยรุ่นขวัญใจ วัยรุ่นคนรักเชฟ ห้ามพลาดคันนี้ครับนะออกรถ0 บาทกับค่างวดโคตรถูก เริ่มต้น 4,900 นะค่างวดผ่อนเริ่มต้น 4,900 แม็กไม้ยางไม้เบิก TE 37 เรเซอร์แดงหมื่นกว่าบาท ให้พี่น้อง FC กันไปเลยครับ เลขไมล์แสนโลพวงมา หัวเกียร์6 สปีดหน้าจุงหน้าจอนะเบาะข้างในไม่คลิปเลยครับพี่น้อง สวยๆ งามๆ หัวน็อตประตูบ่ถอดบ่แกะครับคันนี้เครื่องเดิมๆนะอาร์คเดิมๆบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกา นะล้อเดิมยังอยู่หลังรถเลยหักก็ไปเปลี่ยนแม็กไหมยางไหม ไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นอันนี้ไม่ลั่น เดิมสนิทครับหล่อๆดำๆดุดุฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นคนรักเชฟผ่อน 4,900 นะโอ้โหโคตรใหม่เลย นะรับประกันครับคันนี้เป็นรถบ้านบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่ม รับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวคุ้งตัวเครื่องของรถเดิมฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมน้ำมัน1,000 บาท เหนืออีสานกลางใต้ จังหวัดไหนก็ช่างอ้ายบริการถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน จัดสัญญาถึงที่ทำงานจ้ะ มาเลย เครื่อง2005 6 สปีด รถเดิมๆครับ รับประกันหัวน็อต รับประกันอาร์คเดิม ฝาโปงบ่เคยถอด ฝาโปงแค่จากศูนย์เครื่อง2005โคตรนิ่มเลย โอ้โห ได้ไปไม่ผิดหวังครับนะราคาโคตรถูกนะวัยรุ่นคนรักเชฟห้ามพลาดครับ ราคาขายครับ ปี 2017 425,000 บาท เอาส่วนลดจองผ่านออนไลน์ไป 20,000 เหลือ 405,000 บาท ออกรถ0บาท ปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือน งวดผ่อน 4,900 หลังจากนั้นผ่อน 7,900 เพื่อพี่น้องนะสั่งจองกดลิงก์ไลน์ห่างเทิงเลยครับ พี่น้องวัยรุ่น พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องอุ้ยสวยๆเดิมๆ เอาไปทำกินครับพี่น้องวัยรุ่น แก้ว